สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะขออนุญาตพูดถึงประกาศสิ้นสุดการให้บริการของ Line Notify นะครับ ซึ่งเท่าที่อ่านจากประกาศนะครับ ก็จะมีการหยุดให้บริการนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ปี 2025 นะครับ ก็จะส่งผลกระทบต่อการส่งการแจ้งเตือนนะครับ ผ่านตัว Line Notify นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็พยายามมองหาแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าโซลูชันที่จะสามารถมาทดแทนกันได้บ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะไปเจอแอปพลิเคชันตัวหนึ่งครับ คือตัว Telegram นะครับ ซึ่งมีทั้งเวอร์ชันโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ในคอมพิวเตอร์นะครับเดสก์ท็อปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเข้าถึงแอปพลิเคชัน Telegram นะครับ แล้วก็จริงๆ สามารถดาวน์โหลดได้จาก Play Store App Store นะครับ แล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบนะครับ ผ่านเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดต้องการจะเข้าผ่านตัว Desktop นะครับ ก็สามารถเข้าได้โดยการที่ไปที่เมนู Setting ในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ไปที่ Device นะฮะจะมีการสแกน QR Code นะครับ ก็เอาโทรศัพท์มาสแกนนะครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่ Telegram Desktop ได้แล้วนะครับ ส่วนวิธีการส่งการแจ้งเตือนนะครับ ผ่านตัว Telegram นะครับ ตรงนี้เราจะต้องใช้บอทนะครับในการส่งการแจ้งเตือนจนผ่าน Telegram นะครับ ซึ่งวิธีการก็คือเราจะไปที่ช่องค้นหานะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า bot father นะครับ โดยมีเครื่องหมาย at ด้วยนะครับ ก็จะเจอกับ Account นะครับที่เป็น @botfather ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีรูปเป็นผู้ชายใส่สูทสีดำอยู่นะครับ เป็นตัวการ์ตูนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดปุ่ม start นะครับ ตรงนี้ก็จะมีข้อความนะครับ เป็นคำสั่งที่ช่วยให้เราจัดการเกี่ยวกับการทำงานของบอทนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมต้องการจะสร้างบอทตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ที่ใช้ในการส่งการแจ้งเตือนผ่าน App Script นะครับ ก็จะใช้ App Script ในการส่งข้อมูล ส่งการแจ้งเตือนต่างๆ มายังบอทของ Telegram ตัวนี้นะครับ ถัดไปนะครับผมจะใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ ก็คือ new bot นะครับ ในการสร้างบอทตัวใหม่นะครับ ก็จะตั้งชื่อมันว่าครูพสุวัฒน์ Online นะครับจะเรียกชื่อมันว่าครูพสุวัฒน์ Online นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่าต่อไปเนี่ยเราจะตั้งเป็น username สำหรับบอทของเรานะครับ ซึ่งมันจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าบอทนะครับผมก็จะใช้คำนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็คือครูพสุวัฒน์ Online _bot นะครับแบบนี้นะครับ พอกดส่งไปแล้วปุ๊บนะครับตอนนี้เขาก็จะบอกว่าตอนนี้การ สร้างบอทเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถคลิกเนี่ยนะครับ เพื่อมาพูดคุยกับบอทของเราได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้จะไม่มีข้อมูลอะไร ไม่มีข้อความอะไรตอบกลับมาจากมันนะครับ เนื่องจากเราเพิ่งสร้างเนาะแล้วเราก็จะมาดูวิธีการนะครับในการส่งการแจ้งเตือนผ่าน Telegram Bot นะครับ เป็น Telegram Notify เนาะ โดยใช้ตัว App Script นะครับในการส่งข้อความคล้ายๆกับ Line Notify นะครับ สิ่งที่เราจะต้องนำไปใช้ต่อนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ก็คือเป็น Token นะครับ คล้ายๆกับ Line Notify Token นะครับ แต่เป็นตัวนี้ครับ เป็น Token นี้นะครับเราจะคัดลอกไปนะครับ ไปใช้ต่อนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะพาไปดูในส่วนของ App Script นะครับ ที่เราจะใช้ในการส่งการแจ้งเตือนผ่านตัว Telegram นะครับ ก็จะไปที่หน้า App Script นะครับ แล้วก็ไปที่การสร้างโครงการใหม่ขึ้นมานะครับ ในส่วนของโค้ดนะครับ ในการส่งการแจ้งเตือนผ่าน App Script ตัวนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์นี้นะครับ ไว้ให้ใต้ description ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ทุกท่านสามารถมาทำการคัดลอกโค้ดชุดนี้นะครับ แล้วก็นำมาวางใน App Script ได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมี 2 ส่วนนะครับ ที่เราจะต้องมาแก้ไขก็คืออย่างแรกนะครับจะเป็นตัว Token นะครับกับ Chat ID นะครับ อันที่ 2 จะเป็น Chat ID นะครับ ตัว Token นะครับเอามาจากไหนนะครับ ตัว Token ก็เอามาจากตัวที่บอทส่งให้เราเมื่อกี้นี้นะตัวบอท Flutter ส่งให้เราเมื่อกี้นี้ก็คือตัวนี้ที่ผมบอกว่าเราจะ Copy ไปใช้นะครับผมจะ Copy มานะครับ Ctrl C Copy มาเสร็จแล้วก็จะเอามาวางแทน Token ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็น xxx ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกแล้วก็วางได้เลยนะครับ เสร็จแล้วในส่วนของ Chat ID นะครับ Chat ID เอามาจากไหนนะครับ เราจะไปที่ลิงก์นี้นะครับ ผมจะให้ลิงก์นี้ไว้นะครับ ใต้ description ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ แล้วเราจะเอา Token เมื่อสักครู่นี้นะครับ มาวางท้ายต่อท้ายคำว่า bot นะครับ เอา Token ที่เรา copy มาเมื่อกี้นี้นะครับ มาวางต่อท้ายคำว่า bot นะครับ แล้วก็กด enter เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะแสดงให้เห็นถึงข้อมูลนะครับ ที่เป็นข้อมูลของแชทบอทของเรานะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าเป็นคำว่า OK true นะครับ แล้วก็ result เป็นว่างเปล่านะครับ ผมจะลองกลับไปที่แชทบอทของผมนะครับ แล้วก็ส่งข้อความหามันสักหนึ่งข้อความนะครับส่งคำว่า hello ไปปั๊บนะครับ แล้วย้อนกลับไปที่ลิงก์เมื่อสักครู่นี้นะครับอาจจะลอง refresh ดูหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเห็นว่าข้อความที่ผมถูกส่งไปเมื่อกี้นี้นะครับเป็นคำว่า hello นะครับ ถูกส่งไปใน Chat ID ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Chat ID ของบอทของผมเมื่อกี้นี้ ผมก็จะ copy Chat ID ตัวนี้ไปนะครับ copy Chat ID ตัวนี้ไป เสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ใน Chat ID นะครับ ในช่องนี้นะแทนเครื่องหมาย xxx ตัวนี้นะครับ พอวางเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปลี่ยนชื่อโครงการตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ให้เป็นคำว่า send Telegram Notify นะครับ จากนั้นนะครับ ทำการเซฟ1ครั้งนะครับ แล้วก็สามารถกดปุ่มเรียกใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า send Telegram Notify ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อความที่เราต้องการส่งนะครับ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนข้อความก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมจะกดปุ่มเรียกใช้นะครับ มันก็จะให้มีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ แล้วก็เลือกอีเมลที่เราต้องการ ใช้งานนะครับ แล้วก็ไปที่อนุญาตนะครับ เดี๋ยวรอการดำเนินการนะครับ พอมีการดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับเราก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับก็จะมีข้อความถูกส่งมานะครับ จากบอทของเรานะครับ ว่าเป็นข้อความที่คุณต้องการส่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนข้อความดูนะครับ เป็น Hello Telegram พอกดเรียกใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อความตอนนี้ของผมก็จะถูกเปลี่ยนเป็นคำว่า Hello Telegram เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็เป็นวิธีการในการ ใช้ Telegram Bot นะครับ ในการส่ง Notify นะครับ ท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ ทิ้งคำถามไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ หากผมสามารถตอบได้นะครับ หรือว่าจุดไหนที่ ช่วย ในการทำงานของท่านได้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะพยายาม ให้คำตอบนะครับในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนตรงไหนที่ผมอาจจะมี misconcept นะครับ หรือเข้าใจผิดตรงไหนไป ก็สามารถเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนกันได้ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็น เหมือนเปิดโลกใหม่นะครับ เป็นเครื่องมือใหม่สำหรับผมเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ